ไม่เอา
แต่ ถ้าเก็บห้องแหมน้อยก็จะดีนะลูกนะ งามเนาะ
แม่โอนตังค์ให้ได้ยัง
โอนตัง และหนูเขาให้จ่ายเมื่อไหร่
ก็ วันพรุ่งนี้เลยดิ
เต็ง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 อุ้ยนึกถึงตอนเด็กเนาะ เออเธอใส่ชุดพื้นเมืองเปิงน่ะเนาะเออชุดนี้แม่ไม่เคยเห็นหนอ เออ นี่เป็นชุดพื้นเมืองกะ เมืองเหนือเนี่ยกะลูก เออมีแถวกำลงกำไร
อันนี้หนูว่าน่าจะ แม่ไม่ต้องอัดคิวให้ก็ได้
เออยังไงนะ
หนูคิดว่ามันน่าจะแบบได้อิทธิพลมาจากพม่าด้วยเพราะว่า
เออ
พม่าเขาก็ใส่ชุดประจำชาติเขาจะมีแบบมีเกาะอกแล้วก็มีเสื้อคลุมข้างนอกเป็นผ้าโปร่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเขาจะมีผ้าพาดที่จริงอันนี้มันก็เอามาพาดเป็นแบบอย่างนี้ได้แต่ว่า
ประมาณนี้เนาะ เออ อื
พี่ที่ร้านเขาจัดให้แบบนี้เพราะว่าเวลาร้องเพลงได้ถือไมค์แล้วก็ข้างนี้ก็ทำมือแบบมันจะได้แบบมี
ม โอ้ โอ้เออเออ
layer มีอะไร
เออเออกะเออเข้าท่าเนาะ อื
หนูไป
ม
ร้องที่ชายหาดไง
ฮะไปลองที่ชายหาด
ก็ไปหาดใหญ่ไปหาดใหญ่ก็มีชายหาด
อ๋ออ๋อชุดนี้แสดงที่ข้างชายหาดอย่างนี้เหรอลูกเหรออ๋อนึกว่าในหอประชุม
ใช่ถ้าฝนไม่ตก
อ๋อ แล้วเขามีคนอัดคลิปให้ก่อมีคนอัดโรงเรียนีอัดให้ก่อ
ม ก็มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วแหละ
เอออุ้ยแล้วแม่จะดูได้ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
แม่จะดูได้ที่ไหน
ก็เดี๋ยวหนูส่งคลิปให้ก็ได้
อืม
พอทอดย่อย
อืม
พอแล้วก้าพอแล้ว
<laughs> วละกา
หนูจะถอดแล้วหนูเจ็บหัว
โอ้
หนักหัว